ปล่อยแกะเต็มแล้ว นะแกะน่ารักมากเลย แกะน่ารักมากเลย นี่ ว้า แดดออกสวยมาก นะคะ นี่บรรยากาศบนดอยช้างนะคะ กินกาแฟดูแกะ ทำไมน่ารักจังล่ะ ทำไมน่ารักจังล่ะ หืม ทำไมน่ารักจังครับ ทำไมน่ารักจังครับ <laughs> นี่นะคะบรรยากาศบนดอยช้างน่ารักมาก ว้า อ้า ไหนไหนอ่า น่ารักมาก เขากินแครอทนะคะ อุ้ยตัวอ้วนวิ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยไล่แล้วไล่เข้าคอก ไล่เข้าคอกนะคะหมาเขาจะไล่เข้าคอก วัด วัด ตัววัด นี่นะคะเขาจะกินแครอท เขาจะกินแครอทนะคะ บรรยากาศ นี่นะคะบรรยากาศที่ดอยช้าง สุดยอดมาก กินอะไร กินอะไร อันนี้แดดออกเขาปล่อยแกะนะคะ
ก้นให้
เป็นไงตื่นเต้นไหม
เอาเอาทางนี้ทางนี้
นี่ครับ
เอาทางนี้ครับ
เย้ นี่นะคะ
ทางทางหนึ่งฤทัยอ่ะทางหนึ่งฤทัยอ่ะ
เร็ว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 นะคะนี่นะคะ
นะอยู่นี่เดี๋ยวกำลังนั่นอ่ะเออน่ะอยู่คนละที่ละทางอะไรกันมาก เอาจะเอาวิวตรงไอ้ดอยมัน โอเค one two
เรา
one two
เรามีหมวก
อ่าแกะ
เรามีทุกอย่าง
ไม่เอา
ในรถ
<laughs> เอาช่องให้หนูหน่อย
ฮะ
หนูถ่ายคลิปอยู่ช่อง
อัน
เนี่ย
นี่นะคะดอยช้างนะคะ ขึ้นมาตื่นเต้นมากบรรยากาศจับเมฆเลย จับเมฆบนดอยเลย
ไหน
ไม่กำลังดูเดี๋ยวให้แม่เลือก ให้สวยสวยอยู่สองสามอันเอง
สวยมาก
ที่ถ่ายกับแกะยังไม่สวยอ่ะ
วิวสวยไหม
เอาใหม่เอาใหม่
น้องไม่เป็นแน่
ไม่ใช่ไม่เป็นเป็นนี่แหละ ที่เราจะเอาแกะเอาแกะใหม่
หนอ
อะ
แม่ไปอยู่กับแกะไม่สวย
เอาแม่ไปอยู่กับแกไม่สวย
เออ
เอาใหม่เอาใหม่
เนี่ยวิวกับแกะเนี่ยสวยอย่างเงี้ย
นู่นแกสองตัวนู้นสามตัวนู้น
นี่แกะตัวนี้สวย
เราเดินมาเราเดินมา
นี่นะคะ
มามา มาทางนี้สิ ไปไปไปเล่นตรงฟาร์มแกะ
แกะกินหญ้า นะคะบรรยากาศ แตะเมฆได้เลย จับเมฆ จับเมฆได้เลย ติดเมฆมาก จับเมฆ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้แดดออกสวยมาก อันนี้หญ้าข้าวหวาน หญ้าข้าวหวานให้แกะกินนะคะ จับเมฆ
รัวๆคือก่อนอ่ะ